สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับตอนนี้อยู่กันที่ราชบุรีนะ กำลังมีขบวนรถจะเข้าจอดนะครับ รถเร็วที่ 171 นะครับ วันนี้ใช้ QSY 5242 นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมารับชมภาพบรรยากาศนะครับ การเดินทางนะ ดูซิว่าจะมีความคึกคืนแค่ไหนนะครับ ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ 6 เมษายนนะ แต่จากที่มองเข้าไปนี่ก็โหแน่นๆทุกคันเลยนะ ผู้โดยสารขึ้นลงก็เยอะ ข้างหน้านู้นก็เยอะนะครับ เยอะเลยนะครับผู้โดยสารนะครับ ก็ก่อนเดี๋ยวจะไปชมคลิปกันต่อนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ 17:20 นะครับ มาถึงที่ราชบุรีนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกนะ วันนี้ขบวนรถล่าช้าอยู่ 22 นาทีนะครับ ขบวนรถเร็วที่ 171 นะครับ ออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ 15:10 นะ ตามกำหนดเวลานะครับ เข้าราชบุรีก็ 16:57 นะ วันนี้ช้าอยู่ประมาณ 22 นาทีนะครับ แล้วก็ถึงปลายทางนะครับที่สุไหงโกลกนะ วันพรุ่งนี้นะครับ 10:10 นะ เจ้าหน้าที่ก็ให้สัญญาณนะครับ เดี๋ยวขบวนรถจะออกนะ โอ้มองไปข้างในนี่แน่นไปหมดเลยนะครับ ทุกคันเลย โอ้ลมค่อนข้างแรงนะครับ อากาศก็ร้อนจริงๆนะช่วงนี้นะโอ้น้ำขายดีเลยนะครับ ออกแล้วนะครับ สถานีต่อไปก็เพชรบุรีนะ โอ้หน้าประตูก็มีนะ โอ้แน่นเลยนะครับ โอ้ยังขึ้นกันไม่ได้เลยนะ เจอตัวยืนกันนะ นี่ครับภาพบรรยากาศนะครับการเดินทางนะช่วงใกล้ๆเทศกาลแบบนี้นะ แล้วปีนี้ก็ สงกรานต์ก็หยุดหลายวันด้วยนะ ใครๆก็อยากกลับบ้านนะครับ มีชั้น2นั่งพัดลม2คันนะก็เดี๋ยว ใกล้ๆวันสงกรานต์นะครับเดี๋ยวก็จะพ่วงตู้เพิ่มอีกนะ แค่นี้คงจะน่าจะไม่พอนะครับตอนนี้ก็เริ่มยืนกันแล้วนะครับ 18:02 น.นะครับมาชมขบวนที่912นะครับ รถพิเศษนำเที่ยวนะ ส่วนปฏิพัฒน์กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ มาตามเวลาเลยนะ ขบวนสุดท้ายแล้วนะครับที่เข้ากรุงเทพนะครับในช่วงเย็นแบบนี้นะ
ขบวนรถพิเศษ
วิ่งเฉพาะวันหยุดนะครับ
912ครับขบวนรถโดยสารธรรมดาครับ ที่นี่สถานีราชบุรีที่สถานีราชบุรีขบวนรถโดยสารธรรมดาสถานีราชบุรีขณะนี้เป็นขบวนรถ พิเศษนำเที่ยวขบวนที่912ครับรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสวนหลวงครับ
ก็เดี๋ยวอีกน่าจะไปลีกกับ37นะครับที่บ้านกล้วยนะ
มีเดินก็
37ไม่ล่าช้าเพิ่มนะครับ
ตั้งแต่เริ่มนะครับ
โอ้ยมีสั่งก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ ขายดีนะครับก๋วยเตี๋ยวปลาราชบุรีนะ ก็ขออนุญาตนะครับโฆษณาสักนิดนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ เดินทางกับขบวนรถไฟนะครับผ่านที่ราชบุรีนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำขนมจีบอยู่นะครับมีขนมจีบหมูขนมจีบกุ้งนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่เดินทางนะครับสนใจจะสั่งไปรับประทานก็ โทรมาได้นะครับ ก็เบอร์โทรนะครับ 0626023996 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ อย่างรอบเย็นวันนี้นะครับขบวนที่169นะครับก็มี ผู้โดยสารสั่งนะครับ น่าจะยังไม่ได้เวลานะรู้สึกว่าจะมาเร็วนะครับ ขบวนที่912นี้นะครับก็ มีวิ่งเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะ ท่านใดจะเดินทางนะครับก็ ต้องติดต่อกับ การรถไฟนะครับ ให้ผมก็จำราคาค่าตั๋วเดินทางไม่ได้แล้วนะ จอดรอเวลานะครับ9นาทีนะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก2นาทีนะครับเดี๋ยวขบวนรถจะ เคลื่อนตัวออกนะครับ มาเร็วเกินไปอีกนะ <laughs> ก็ตามกำหนดนะครับออก 18:11 น.นะครับเมื่อสักครู่มาถึง 18:02 น.นะ นาทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะออกกันนะ ได้เวลานะครับ จอดอีกทีก็นู่นเลยนะชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ขบวนหลังเป็นด่วนพิเศษที่37และ45นะครับ ถ้า37มาเร็วนะครับก็หลีกที่บ้านกล้วยนะแต่ถ้าช้าก็นู่นเลยครับเจอกันที่โพธารามนะครับ ส่งกันต่อนะครับมีขบวนรถกำลังจะเข้าจอดนะครับ 18:31 น.นะ ด่วนพิเศษที่37และ45นะครับ ตอนนี้ก็ช้าอยู่31นาทีนะ โอ้ช่วงเย็นลมเย็นสบายเลยนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกวดังเบซานะครับ เกือบมืดแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวขบวนหลัง31มาก็ ถ้าโชคดีก็ท้องฟ้าอาจจะยังไม่มืดนะครับ วันนี้ใช้ QSY นะครับ5238 โอ้โห วงตู้แอร์เพิ่มนะครับ
เตี๋ยวปลาเดินออกมาได้เลยนะเตี๋ยวปลากล่องละ10 บาท เตี๋ยวปลาร้าลีไหมครับกล่องละ10 บาทเดินออกมาได้เลยนะก๋วยเตี๋ยวไหมครับ เตี๋ยวปลาร้าลีไหมครับกล่องละ10 บาท
ด่วนพิเศษที่37นะครับและ45นะครับ ออกต้นทาง 16:10 น.นะครับ ตามกำหนดเวลานะถึงที่ราชบุรีนะครับ 18 นาฬิกานะครับแล้วก็ถึงที่ สุไหงโกลกนะครับ 10:25 นะ ส่วนขบวนที่45นะครับ ถึงปลายทางที่ประดังเบซานะครับ 8:05 น.นะครับก็ไปแยกกันที่ชุมทางหาดใหญ่นะครับ
เตี๋ยวปลาเดินออกมาได้เลยนะก๋วยเตี๋ยวปลาไหมจ๊ะ
ได้เวลาออกนะครับ พ่วงยาวเลยนะครับวันนี้นะ ตู้นอนแอร์นี้ก็มา6คันแล้วนะ ช่วงหน้านี้นะครับ เดี๋ยวดูนะว่าช่วงท้ายจะมีกี่คันนะครับ ให้ดูผู้โดยสารชั้น3นะ วันนี้ชั้น3พ่วง3คันแล้วนะ โอ้โหตู้เสบียงเต็มเลยนะ ปิดท้ายตู้นอนแอร์อีก3คันนะครับ พ่วงนอนแอร์10คัน9คันนะครับขออภัยนะครับ มืดพอดีเลยนะครับ 18:59 นะ ด่วนพิเศษที่31นะครับ PSY 5210นะครับทำขบวน กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่นะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบบนชานชาลาที่2เป็นขบวนรถด่วนพิเศษครับพิจารณารับผู้โดยสารที่1รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ
ช้าอยู่23นาทีนะครับ ผู้โดยสารก็รอซื้อก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ ขบวนที่31นะครับ ออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ 16:50 นาทีนะ แล้วก็ กำหนดเวลานะครับถึงที่ ราชบุรีนะ 18:37 นะครับ ถึงปลายทางชุมทางหาดใหญ่นะวันพรุ่งนี้นะ 7:05 นาทีนะครับ จะพอขายหรือเปล่านะครับโอ้ผู้โดยสารยังยืนรอกันหลายคนเลยนะ นี่ก็เป็น เอกลักษณ์นะครับของขบวน31นะเมื่อมาถึงที่ราชบุรีนะครับ ก็โดยปกตินะครับขบวนนี้จะ ไม่อนุญาตให้ พ่อค้าแม่ค้านะครับลงขึ้นไปขายบนขบวนรถนะครับ ก็จะขายได้แค่ตรงหน้าประตูนะครับแล้วผู้โดยสารก็จะเดินเข้าแถวกันออกมานะครับ ก๋วยเตี๋ยวขายหมดเลยนะครับ ไม่พอด้วย
ขบวนรถด่วนพิเศษครับที่รับผู้โดยสารที่1
<laughs> เล่นกันเหนื่อยนะครับโอ้โห
รับส่งผู้โดยสาร
เนี่ยครับยังไม่พอเลยนะ
สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
โอ้ยืนรอกันเต็มเลยนะ ไม่ทันแล้วนะครับ ก็เป็นอาหารขึ้นชื่อนะครับก๋วยเตี๋ยวรถไฟนะครับที่ราชบุรีนะ ต่อไปก็สถานีรถไฟเพชรบุรีนะครับ ได้ยินเสียงหัวรถจักรมานะครับน่าจะเป็นรถสินค้านะ มีของแถมมาให้ชมอีกนะครับ ขบวนอะไรเอ่ยนะครับ อ๋อ778นะ เอาสตอม4413นะครับ อ้าวไม่ใช่ นี่มันเป็น722หรือเปล่านะสั้นเหลือเกินนะ นี่เป็น722นะครับเพราะว่าพ่วงสั้นเหลือเกินนะครับ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี ราชบุรี เป็นขบวนรถเร็วเลขที่ 169 ต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานียะลา ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 2 ขอบคุณค่ะ
169นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ยะลานะ ก็เดี๋ยวมีส่งขนมจีบนะ คันที่10นะครับ วันนี้ขบวนรถล่าช้าอยู่18นาทีนะ19:44นะครับมาถึงที่ราชบุรีนะครับ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี ราชบุรี เป็นขบวนรถเร็วเลขที่ 169 ต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานียะลา ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 2 ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is a rapid train number 169 from Krung Thep Aphiwat to Yala. Passengers are traveling on this
QSY 5216นะครับ เดี๋ยวดูซิคันที่10อยู่ตรงไหนนะ เต็มทุกคัน นี่นะครับคันที่10นะ โอ้จอดเลย ครับสวัสดีครับ
ครับ220นะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากวันนี้กินแล้ว
ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผมโชคดีครับ
ครับผม ลูกค้านะครับ บอกได้กินแล้วนะครับก็ชื่นใจนะ เราเดินไปดู ข้างหน้ากันสักหน่อยนะ รถเร็ว169นะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีก่อนจะลงจากขบวน
รถเร็ว169นะครับออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ 17:30 น.นะครับ ตามกำหนดเวลาถึงที่ราชบุรี 19:23 น.นะ แต่วันนี้ล่าช้าอยู่18 นาทีนะครับ
มีวิ่งไปวนครับ
มาถึงปลายทางนะครับ ยะลานะครับพรุ่งนี้นะ 11:05 น.นะ โอ้ยังขึ้นไม่หมดเลยนะ ก็ยังว่านะครับช่วงนี้ เปิดขายตั๋วยืนแล้วนะ นี่ครับเพิ่งซื้อใหม่ๆเลยนะวิ่งไปนะครับ เรียบร้อยนะครับเดินทางต่อนะครับ ปากท่อนะครับเป็นสถานีต่อไปนะ
ขบวนรถเร็วขบวนที่169ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากท่อสถานีเพชรบุรีสถานีชะอำและสถานีหัวหินในสถานีต่อไปครับ
ส่วนใหญ่นะครับลูกค้าที่สั่งขนมจีบนะก็จะเป็น พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC นะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ ให้การอุดหนุนนะครับขนมจีบคำโตนะ คลิปนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ